สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทย วันนี้ผมมารีวิวในสินค้าจากประเทศญี่ปุ่น ในส่วนของซูมิไทออน สารเพนลิโนไทออนนะครับ ตัวนี้อยู่ในกลุ่ม หนึ่ง บี นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ป้องกันนะครับยับยั้งและลดการระบาดของเพลี้ยหนอนไรมอดได้กว้างในทุเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราใช้อยู่ที่ สองร้อยซีซีต่อน้ำสองลิตรฉีดพ่นในช่วงจังหวะที่พบการระบาด ตัวซูมิไทออนเป็นกลุ่มยาเกรดระดับสูงถึง special เพราะนั้นเกษตรกรควรจะเอาซูมิไทออนเนี่ยไปใช้ในสวนทุเรียนเพื่อสลับยากับกลุ่มอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวซูมิไทออนเป็นยากลุ่มใหม่ทะเบียนใหม่แบบใหม่สูตรเย็นออกฤทธิ์ได้กว้างออกฤทธิ์ถูกตัวตายกินตายและไอระเหยเพราะนั้นเกษตรกรต้องการสินค้ากลุ่มที่มีประสิทธิภาพสูงสูงคุณภาพพิเศษผมแนะนำเลยครับตัวซูมิไทออนเฟนติโนไทออนนะครับวันนี้แนะนำเลยครับสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของร้านโคตู่ผมโคตู่ All About Durian ครับซูมิไทออนครับ